ในมุมของพ่อชัยแม่ไก่ก็ ของก็ต้องขาย ลูกคนใหม่ก็ต้องดูแลหัวใจนะครับ ก็ ในมุมของ เมย์เองก็ค่อนข้างหนักอึ้งพอสมควรแต่ในมุมของเต้ยวันนี้เห็นการต้อนรับของพ่อชัยแล้วก็แม่ไก่ก็แล้วก็พี่จีนนะครับ ก็ค่อนข้างอบอุ่นใจแล้วก็สบายใจไปแล้ว คำว่าครอบครัวได้เห็นจากจุดนี้แหละนะวันนี้ ฝัน ที่เมย์อาจจะวาดภาพไว้มันไปไม่ถึงแม่จริงๆเพราะเราตามไปไม่ถึง พิกัดของแม่ด้วยแม่ ไม่ปรากฏอะไรให้เราไปต่อเลยนะครับแต่ว่า ปลายทางแล้วก็บทสรุปตรงนี้เนี่ย เป็นครอบครัวที่น้องรอมา 24 ปี 25 ปีจริงๆนี่อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ที่ดีที่สุด สำหรับน้องเมย์แล้วก็ได้นะครับก้าวต่อไปถ้าน้องต้องการกำลังใจหรืออยากจะตามหาพ่อต่อหรือต้องการความชัดเจนยังไงต่อเต้ยก็ยังอยู่ข้างๆน้องเสมอ ครับ ยินดีและเป็นกำลังใจให้เมย์เนาะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้